สวัสดีครับ ทริปนี้นี่ RoutePlanet พาทุกคนไปเที่ยวที่ตุรกีนะครับ ตุรกีนี่เป็นเส้นทางในฝันของผมเลย เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวติดตามเลยครับ ทริปนี้ RoutePlanet มาพร้อมหน้ากันทั้งพ่อลูก เพื่อพาทุกคนสัมผัสดินแดนแห่งสองทวีป ทั้งเอเชียและยุโรป นั่นก็คือประเทศตุรกีหรือชื่อใหม่ทูเคีย โดยใช้ระยะเวลาในตุรกีถึง เจ็ด วัน ระยะทางกว่า สองพัน กิโลเมตร หรือเกือบครึ่งประเทศ ซึ่งจะได้เรียนรู้ตุรกีในหลากหลายด้านกันเลยนะครับ ทริปนี้เราใช้บริการ Turkish Airlines ซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติตุรกีนะครับ โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ ชั่วโมงเศษๆ แต่ก็ไม่น่าเบื่อและเหนื่อยมากนัก ด้วยจอ Entertainment และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ แถมยังมีการเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มที่แสนอร่อยถึง สอง มื้อ ทำให้การนั่งเครื่องบินนานๆ ไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดเลยครับ เรามาถึงสนามบินนานาชาติอิสตันบูลกันแล้วนะครับ ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าเป็นสนามบินที่สวยมากๆ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ และการออกแบบดูทันสมัยมากๆ โดยสนามบินแห่งนี้นะครับเป็นสนามบินที่มีอาคารผู้โดยสารที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นความโชคดีของคนไทยที่สามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้แบบฟรีวีซ่าถึง สามสิบ วันเลยนะครับ
MerhabaTurkey ตอนนี้นะครับเราถึงสนามบินอิสตันบูลแล้วนะครับเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อรอติดตามชมกันได้เลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปสัมผัสตุรกีในดินแดนอารยธรรมสองทวีปกันเลยนะครับ สนับสนุนรายการโดย บ้านเขื่อนเขารีสอร์ท รีสอร์ทท่ามกลางขุนเขาและวิวเขื่อน มหานครรุ่งเรืองโซลาร์เซลล์ ศูนย์รวมระบบโซลาร์เซลล์แบบครบวงจรในประเทศไทย ธัญวิทย์อพาร์ตเมนต์ ห้องพักใหม่สไตล์บูติก ติดเซ็นทรัลโคราช หนังสือท่องเที่ยวในเครือ RoutePlanet Channel เส้นทางแบกเป้เที่ยวที่นิยมสุด เรานั่ง shuttle bus เข้าเมืองระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตร โดยใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ อิสตันบูลเป็นเมืองศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการค้า วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ และยังเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตุรกี และใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปอีกด้วยนะครับ โดยชัยภูมิของเมืองตั้งอยู่บนเส้นแบ่งเขตระหว่างทวีปยุโรปและเอเชีย จึงเป็นจุดบรรจบกันบนหน้าประวัติศาสตร์บนเส้นทางสายไหม เส้นทางรถไฟสายยุโรปตะวันออกกลาง และเป็นเส้นทางเดินเรือเชื่อมระหว่างฝั่งตะวันตกและตะวันออก จึงทำให้เกือบทุกตารางนิ้วของเมืองเต็มไปด้วยอารยธรรมความหลากหลายและสีสัน และเป็นจุดดึงดูดให้ผู้คนจากทั่วโลกอยากเข้ามาสัมผัสในดินแดนแห่งนี้สักครั้งนะครับ เราเข้าเขตเมืองผ่านสะพานที่เป็นเส้นแบ่งระหว่างทวีปเอเชียและยุโรปกันแล้วนะครับ ช่างสวยงามอลังการเหมือนฉากในภาพยนตร์ดังๆหลายๆเรื่อง ทั้ง Mission Impossible เจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด และหนังดังเรื่องอื่นๆที่มาถ่ายทำกันที่นี่ สถานที่ท่องเที่ยวแรกของเรานะครับ เป็นหนึ่งในโบราณสถานที่เก่าแก่ที่สุดในย่านนี้ บนจัตุรัสสุลต่านอาเหม็ด ซึ่งแต่เดิมเป็นสนามแข่งม้า และเป็นลานจัดงานเฉลิมฉลองต่างๆ จากภาษากรีกโบราณคำว่าฮิปโปแปลว่าม้า คำว่าโดมแปลว่าเส้นทาง จึงเป็นอีกหนึ่งชื่อเรียกบริเวณนี้ ซึ่งเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์เสาหินโอเบลิกที่มีอายุเก่าแก่กว่า สามพันห้าร้อย ปี สร้างในสมัยฟาโรห์ที่ สาม แห่งอียิปต์ ถูกนำมาตั้งที่นี่ในสมัยจักรวรรดิโรมัน ซึ่งมีขอบเขตและอิทธิพลอย่างมากในสมัยนั้น ส่วนเสาอีกต้นหนึ่งมีอายุต่างกัน สี่ร้อย ปี ตั้งขึ้นเพื่อประกาศชัยชนะของจักรวรรดิไบเซนไทน์ ซึ่งภาพของเสาโอเบลิกนี้จะอยู่บนธนบัตร ห้าร้อย ลีลา ส่วนตรงกลางเป็นเสาสำริดรูปงู สาม ตัวบิดกันเป็นเกลียว มีอายุเก่าแก่กว่า สองพันห้าร้อย ปี เพื่อประกาศชัยชนะของชาวกรีกที่มีต่อชาวเปอร์เซีย ส่วนยอดเสาที่เป็นหัวงูได้รับความเสียหายและถูกจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ ค่อนข้างน่าทึ่งกับความเก่าแก่ของประวัติศาสตร์กันเลยนะครับ จัตุรัสแห่งนี้ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ บริเวณโดยรอบก็ยังมีทัศนียภาพที่สวยงาม แถมยังมีน้องหมาน้องแมวที่น่ารักเป็นสีสันอีกด้วย เราเดินต่อมาอีกไม่ไกลนะครับ เพื่อมาชมโบราณสถานที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่อลังการมากที่สุด ซึ่งถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลาง ฮาเกียโซเฟีย หรือในภาษาเติร์กเรียกว่า อายาโซฟยา เพียงแค่เห็นภายนอกก็ตะลึงตื่นตาตื่นใจกับความยิ่งใหญ่ของมหาวิหารแห่งนี้ ซึ่งต้องใช้เวลาต่อคิวเข้าชมภายในนานพอสมควรเลยนะครับ มหาวิหารแห่งนี้สร้างขึ้นปีคศห้าร้อยสามสิบเจ็ด หรือเมื่อราวเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน โดยเป็นอาสนวิหารประจำกรุงคอนสแตนติโนเปิล ซึ่งเป็นชื่อเก่าของนครอิสตันบูลแห่งนี้ สำหรับเป็นคริสตจักรในนิกายไบเซนไทน์ประจำจักรวรรดิโรมันในยุคนั้น จนกระทั่งถึงปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สุลต่านแห่งอาณาจักรออตโตมันได้บุกยึดเมืองคอนสแตนติโนเปิลและปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นมัสยิดของศาสนาอิสลามแทน หลังจากนั้นวิหารแห่งนี้ได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ แปดสิบหก ปี จากนโยบายความเป็นกลางทางศาสนา โดยสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบ รัฐบาลได้ผลักดันให้เป็นมัสยิดหลวงของศาสนาประจำชาติอิสลาม และยืนยันจะไม่กระทบมรดกทางวัฒนธรรมใดๆ โดยยังคงเปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกทุกชาติศาสนาเข้าชมได้อย่างปกติ แต่มีข้อบังคับของการแต่งกายของคุณสุภาพสตรีที่ต้องเป็นเสื้อแขนยาวขายาว และมีผ้าคลุมศีรษะ ถึงภายนอกจะดูเรียบง่าย แต่พอเดินเข้ามาส่วนด้านใน ต้องตะลึงกับการตกแต่งด้วยหินอ่อนหินแกรนิตกระเบื้องโมเสสสีทองเคลือบแก้ว อย่างวิจิตรบรรจงที่สุด สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือโดมหลังคาขนาดใหญ่โดยไม่มีเสากลางค้ำเลย ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในยุคนั้น ศาสนสถานแห่งนี้สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของจักรวรรดิโรมันและไบเซนไทน์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นสถานที่ที่ห้ามพลาดในอิสตันบูลเลยครับ เราเดินไปต่อกันที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสุเหร่าสีน้ำเงิน หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า มัสยิดสุลต่านอาเหม็ดที่หนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสัญลักษณ์ของเมืองอิสตันบูล มัสยิดแห่งนี้สร้างจากแรงบันดาลใจที่ต้องการเอาชนะความยิ่งใหญ่และความสวยงามของวิหารฮาเกียโซเฟียที่อยู่ตรงฝั่งตรงข้าม โดยเป็นดำริของสุลต่านอาเหม็ดที่หนึ่งในปีคศหนึ่งพันหกร้อยเก้า ซึ่งมีอายุห่างกับฮาเกียโซเฟียกว่า หนึ่งพัน ปี ด้านในค่อนข้างสวยงามและอลังการเลยนะครับ โดยลวดลายกระเบื้องสีสันเป็นดอกไม้ชนิดต่างๆ และหน้าต่างกระจกสีสันอันน่าวิจิตรกว่า สองร้อยหกสิบ บาน อาคารด้านนอกนะครับยังประกอบไปด้วยโรงเรียนสอนศาสนาโรงพยาบาลที่พักของคนมาแสวงบุญ และทุกค่ำคืนในฤดูร้อนยังมีการแสดงแสงสีเสียงอีกด้วย ส่วนลานกว้างตรงกลางมัสยิดทั้งสองแห่งยังเป็นสวนน้ำพุสวนหย่อมเป็นจุดนัดพบและที่พักผ่อนหย่อนใจ และมีจุดจำหน่ายเครื่องดื่มของว่างขนมปังและไอศกรีมพื้นเมืองตุรกีอีกด้วย เราเดินต่อมาอีกไม่ไกลนะครับประมาณ ห้า นาที เพื่อมาเยี่ยมชมพระราชวังท็อปกาปือ พระราชวังแห่งนี้นะครับถูกสร้างโดยสุลต่านเมเหม็ดที่สอง ในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หลังจากจักรวรรดิออตโตมันสามารถพิชิตกรุงคอนสแตนติโนเปิลไว้ได้ ซึ่งเป็นสถานที่พำนักของราชวงศ์มาเกือบ สี่ร้อย ปี ก่อนที่จะย้ายพระราชวังไปแห่งใหม่ ที่ชื่อว่าพระราชวังโดมาบาเซ่ สำหรับผู้ที่มีเวลาไปเยี่ยมชมนะครับ ส่วนปัจจุบันพระราชวังแห่งนี้ได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ภายในค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับ เราจึงเลือกชมในส่วนพระราชวังชั้นนอก ซึ่งไม่เสียค่าเข้าชม ภายในยังมีร้านขายของที่ระลึก นิทรรศการ และสำหรับผู้ที่มีเวลามาก ยังสามารถเยี่ยมชมอุโมงค์เก็บน้ำใต้ดิน เยเลบาตัน ที่อยู่ใกล้กันได้ สถานที่ปิดท้ายของยามเย็นเราในวันนี้นะครับ คือย่านทักซิมสแควร์ โดยมาได้สะดวกทั้งรถไฟใต้ดินและรถเมล์นะครับ หนึ่งในจุดเด่นของย่านนี้นะครับ ก็คือลานกว้างที่มีอนุสาวรีย์ Republic Monument อยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นอนุสรณ์ของการก่อตั้งสาธารณรัฐตุรกีเลยนะครับ และยังเป็นย่าน shopping street ที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงมากที่สุดในอิสตันบูลเลยนะครับ ไม่เพียงแต่ร้านค้าแบรนด์เนมจากทั่วโลก ยังมีร้านแผงลอยชาวบ้านเล็กๆตามตรอกซอกซอย ร้านไอติมตุรกีที่โชว์ลีลาเรียกเสียงหัวเราะ ร้านขนมของหวาน Turkish Delight ที่เปิดจำหน่ายมาเกือบ สองร้อย ปี ร้านอาหารท้องถิ่น คาเฟ่โรงแรมเล็กๆ รวมไปถึงสีสันความคลาสสิกของรถรางโบราณ ล้วนเป็นเสน่ห์และสีสันของย่านนี้เลยนะครับ มื้อเย็นของเราในวันนี้นะครับ เป็นอาหารท้องถิ่นเก่าแก่ในตำนาน เป็นหอยแมงภู่ยัดไส้ข้าวและบีบมะนาว รสชาติอร่อยแบบแปลกๆดีเหมือนกันนะครับ เรากลับโรงแรมพักผ่อน พรุ่งนี้จะไปไหนต่อรอติดตามกันนะครับ ถึงตุรกีจะเป็นประเทศมุสลิมนะครับ แต่ก็มีอาหารและเครื่องดื่มให้เลือกอย่างหลากหลาย ไม่แพ้ชาติใดเลยนะครับ เราทานอาหารเช้าเสร็จและเดินทางต่อไปที่ย่านบาลัด บาลัดเป็นย่านฮิปสเตอร์เก่าแก่เก๋ๆที่สุดแห่งหนึ่งในอิสตันบูล เสน่ห์ของที่นี่เป็นย่านเมืองเก่าที่มีอาคารอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี จนถึงเกือบ สองร้อย ปี ที่แต่งแต้มตึกเป็นสีสันสีลูกกวาด เหมือนได้หลุดมาอีกมิติหนึ่งทีเดียว ย่านนี้เป็นที่ตั้งของชุมชนชาวยิวและชาวกรีกที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานเลยนะครับ จึงทำให้เห็นโบสถ์คริสต์ในนิกายออร์โธดอกซ์ บรรยากาศผสมผสานตั้งเรียงรายบนเนินเขา ซึ่งมีสไตล์โดดเด่นเฉพาะตัว โดยเฉพาะคาเฟ่น่ารักเก๋ๆ ทำให้รู้เลยว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวตุรกีก็ชอบถ่ายรูปเหมือนกันเลยนะครับ เรานั่งรถต่อประมาณ สิบ นาที เพื่อไปยังแหล่งช้อปปิ้งใจกลางเมืองที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งในอิสตันบูล ย่านนี้บรรยากาศค่อนข้างสวยงามคึกคักพลุกพล่านไปด้วยผู้คน ทั้งชาวเมืองท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว ที่มาจับจ่ายใช้สอยและนั่งเรือชมวิว ตลาดเครื่องเทศสไปซ์บาซาร์หรืออีกชื่อหนึ่งใน Google Map Egyptian Bazaar ที่ถูกสร้างเพื่อเป็นศูนย์การค้าเครื่องเทศตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ โดยสถาปัตยกรรมแบบออตโตมัน ปัจจุบันตลาดไม่ได้ขายเฉพาะเครื่องเทศนะครับ ยังมีสินค้าอีกหลากหลาย อาหารแห้งและขนมหวานของตุรกีที่มีชื่อเสียง ทั้ง Turkish Delight และอื่นๆ เครื่องเพชรพลอย ของที่ระลึก ผลไม้แห้ง ถั่ว และอื่นๆอีกมากมาย สำหรับขาช้อปปิ้งต้องห้ามพลาดนะครับ เพราะสินค้าสามารถต่อรองราคาได้ พื้นที่ตลาดเป็นส่วนหนึ่งของมัสยิดนะครับ โดยค่าเช่าร้านค้าจะถูกนำมาบำรุงรักษามัสยิด ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปชมและพักผ่อนได้ เราเดินข้ามสะพานกาลาตาเพื่อไปยังจุดหมายบนเนินเขาด้านหน้า ที่เห็นโดดเด่นจากระยะไกล นั่นก็คือหอคอยกาลาตาหรือบางคนเรียกว่าหอคอยรูปดินสอ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของอิสตันบูล มีอายุเก่าแก่กว่า หกร้อย ปี เพื่อเป็นหอสังเกตการณ์ข้าศึกจากทางทะเล ซึ่งสามารถขึ้นชมวิวด้านบนได้ รอบๆบริเวณเหมือนเรามาเดินเล่นในยุโรป ซึ่งจะมีร้านค้าร้านอาหารร้านกาแฟ ศิลปินเปิดหมวก เราเดินชิลๆต่อเลาะเลียบริมน้ำนะครับ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆ ดูจากผู้คนหลากหลายเชื้อชาติศาสนา จึงไม่แปลกใจเลยว่าอิสตันบูลเป็นหนึ่งใน Last Destination ของคนทั่วโลก เราเดินแวะเข้ามาหลบร้อนในห้างกาลาตาพอร์ต ซึ่งเป็นศูนย์การค้า ศูนย์กลางศิลปะวัฒนธรรมแห่งใหม่ในอิสตันบูล และเป็นท่าเรือสำราญระดับโลกเลยนะครับ ภายในมีร้านค้าแบรนด์เนมจากทั่วโลก ร้านค้าท้องถิ่น ร้านกาแฟตุรกี ร้านอาหารดังๆอยู่หลายร้าน รวมถึงศูนย์แสดงศิลปะและนิทรรศการอีกด้วย มื้อค่ำคืนนี้พิเศษหน่อยนะครับ เราจอง Dinner Cruise ล่องเรือทานอาหารชมวิวบนช่องแคบบอสฟอรัส พร้อมชมโชว์ศิลปะการเต้นพื้นเมือง ซึ่งมีให้บริการอยู่หลายเจ้าเลยนะครับ พร้อมรถรับส่งถึงโรงแรม นี่เป็นเรือที่เราจองดูดีเลยทีเดียว พวกเราจองผ่านแอปพลิเคชัน Klook ที่มีให้เลือกทั้งอาหารบุฟเฟ่ต์และเป็นคอร์ส แบบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไวน์เบียร์ไม่จำกัด ตกคนละ สองพัน บาทนิดๆ ก็ถือว่าไม่แพงมากนัก เราได้ที่นั่งแล้วขึ้นไปสำรวจเรือกันต่อเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆ feel เดียวกับนักท่องเที่ยวฝรั่งเข้ามาล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยายังไงอย่างนั้น ช่องแคบบอสฟอรัสค่อนข้างมีความสำคัญกับอิสตันบูลมากๆเลยนะครับ ทั้งเป็นเส้นทางเรือเชื่อมต่อระหว่างทะเลดำและทะเลมาร์มารา ทั้งเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างฝั่งยุโรปที่เรียกว่าลูมิเลีย และฝั่งเอเชียที่เรียกว่าอนาโตเลีย ซึ่งทำให้บริเวณนี้เป็นศูนย์รวมของอารยธรรม สถาปัตยกรรม และความรุ่งเรืองในอดีต จนมีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นกว่า สิบเอ็ด ล้านคน ช่วงเย็นๆนักท่องเที่ยวมาล่องเรือชมวิวกันเยอะนะครับ ซึ่งควรจองก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันเป็นอย่างน้อย นักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มเริ่มทยอยลงเรือกันแล้วนะครับ Appetizer เรียกน้ำย่อยค่อนข้างหน้าตาดีและรสชาติดีเลยทีเดียว เรือออกจากท่าแล้วนะครับ เราขึ้นไปชมวิวบนดาดฟ้าเรือ ชมความสวยงามยามค่ำคืนของอิสตันบูลกันเลยครับ วิวยามค่ำคืนแสงสีค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ เราได้รับสัญญาณจากลูกเรือว่า main course พร้อมเสิร์ฟแล้ว และการแสดงกำลังจะเริ่มในอีกไม่นาน เรามาร่วมชมโชว์กันพร้อมๆกันเลยนะครับ ต้องยอมรับในอิทธิพลและซอฟต์พาวเวอร์จากเพลงเกาหลีแผ่ขยายไปทั่วโลกเลยนะครับ ระบำหน้าท้อง ไฮไลท์การแสดงที่ผมอยากดูมากที่สุดโชว์หนึ่ง โชว์การแสดงเต้นรำท้องถิ่นค่อนข้างมีเยอะมากๆเลยนะครับ บางอย่างก็สืบทอดมาจากสมัยกรีกโบราณ ซึ่งแต่ละโชว์น่าตื่นตาตื่นใจและน่าชมน่าสนุกมากๆเลยครับ ด้วยจังหวะดนตรีอันเร้าใจ แสงสี และการ entertain ของนักแสดง ทำให้ทุกคนสนุกสนานอดที่จะเต้นไม่ได้ เหมือนบรรยากาศเป็นการเต้นรำแบบรวมนานาชาติ ซึ่งสองหนุ่มจากเมืองไทยก็ออกสเต็ปไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยทีเดียว เป็นเวลา สาม ชั่วโมงที่มีความสุขอย่างประทับใจ เรือกำลังเทียบท่าทุกคนต่างมีรอยยิ้ม เป็นค่ำคืนที่ทุกคนมีความสุขและหลงรักอิสตันบูลอย่างสุดใจ สำหรับค่ำคืนนี้ต้องกล่าวคำราตรีสวัสดิ์เป็นภาษาตุรกี İyi geceler นอนหลับฝันดีกันทุกคนครับ เช้าวันนี้เราออกเดินทางกันแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อไปยังเมืองชานาคาเล่ ซึ่งมีระยะทางประมาณ สามร้อย กิโลเมตร โดยใช้เวลาเดินทาง สี่ ชั่วโมงครับ เมืองชานาคาเล่เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางอารยธรรมและประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของตุรกีเลยนะครับ ด้วยลักษณะทำเลที่ตั้งของเมืองเป็นช่องแคบคล้ายๆกับอิสตันบูล ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือที่หนาแน่นระหว่างทะเลบาร์มาราและทะเลเอเจียน โดยมีพรมแดนทางทะเลติดกับประเทศเก่าแก่อย่างกรีซ จึงทำให้เป็นชัยภูมิที่โดดเด่นในภูมิภาคนี้ แต่เดิมเป็นที่ตั้งของเมืองทรอยที่ถูกบันทึกในตำนานกรีกโบราณเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้ว และเคยเป็นสมรภูมิรบที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ตุรกีในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ระหว่างกองทัพเรือฝ่ายสัมพันธมิตรต้องการเดินทัพเรือเข้าสู่ทะเลดำเพื่อโจมตีรัสเซีย แต่ถูกยับยั้งโดยทหารตุรกี ซึ่งขณะนั้นเป็นอาณาจักรออตโตมัน ทำให้พบเห็นอนุสาวรีย์สุสานและป้อมปืนใหญ่อยู่ทั้งเมือง เรามาถึงสถานที่ท่องเที่ยวแรกแล้วนะครับ เมืองโบราณทรอยที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปีก่อนคริสตกาล โดยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทรงคุณค่าที่สำคัญของตุรกีในปีคศหนึ่งเก้าเก้าแปด แต่เดิมประวัติศาสตร์ชาติตะวันตกได้ปรากฏชื่อเมืองทรอยเป็นครั้งแรกจากตำนานวรรณกรรมกรีกโบราณที่เก่าแก่ที่สุดเรื่องอีเลียด โดยมหากวีที่ชื่อโฮเมอร์ ซึ่งไม่เคยมีผู้ใดคิดว่ามีเมืองนี้อยู่จริง จนนักโบราณคดีชาวเยอรมันได้ไปค้นพบเมืองโบราณแห่งนี้เมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน จากการขุดค้นพบเศษซากเมืองและความเจริญที่ถูกทับถมกันถึง เก้า ชั้น เก้า ช่วงเวลา ตั้งแต่สมัย สามพัน ปีก่อนคริสตกาล จนถึงคริสตศตวรรษที่สี่ ทำให้โลกรู้ว่าเมืองทรอยมีอยู่จริงไม่ใช่แค่ตำนาน เราเดินเข้าชมด้านในนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆ ถึงแม้จะมีแต่ซากปรักหักพัง ด้วยความที่เป็นเมืองเก่าแก่ สามถึงสี่พัน ปี แต่ก็สะท้อนความยิ่งใหญ่และรุ่งเรืองของเมืองทรอยแห่งนี้ เรามองไม่ออกเลยนะครับว่ากองหินเหล่านี้คือสิ่งก่อสร้างอะไร แต่ก็ดีที่มีป้ายและภาพประกอบเป็นระยะๆ ที่มีทั้งกำแพงเมือง โรงละคร ระบบชลประทาน ท่อส่งน้ำ อาคารบ้านเรือน หอคอยปราสาท และเสาหินต่างๆ เราเดินชมเมืองเก่าพร้อมฟังเรื่องเล่า ที่เป็นตำนานจากวรรณกรรมอีเลียส ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทพ และสงครามระหว่างอาณาจักรกรีกและกรุงทรอย โดยกรุงทรอยเป็นมหานครที่มีที่ตั้งบริเวณจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดในช่องแคบคาร์ดาเนส ปฐมบทจากมหากาพย์สงครามนี้เกิดจากเจ้าชายปารีสแห่งกรุงทรอยได้สร้างวีรกรรมชิงตัวเจ้าหญิงเฮเลนผู้เลอโฉม ซึ่งเป็นพระชายาของพระเจ้าเมเนลาอุส กษัตริย์นครสปาร์ตาแห่งกรีก ซึ่งถือเป็นการหยามเกียรติและศักดิ์ศรีอย่างมาก จนทำให้พระเจ้าเมเนลาอุสร่วมกับกษัตริย์กาเมนอนผู้ทรงอำนาจแห่งไมซีเนีย รวบรวมชนทุกเผ่าพันธุ์ของชาติกรีก ประกาศทำสงครามอย่างดุเดือดยืดเยื้อยาวนานถึง สิบ ปี จนในที่สุดกองทัพกรีกได้คิดแผนกลอุบายที่ชาญฉลาด โดยสร้างม้าไม้จำลองขนาดใหญ่แต่ข้างในกลวงเพื่อซ่อนทหารกรีกไว้ข้างใน จากนั้นเข็นไปไว้หน้ากำแพงเมืองเสมือนเป็นของขวัญและสัญลักษณ์ว่าชาวกรีกได้ยอมแพ้สงครามแล้ว พร้อมทั้งถอยทัพออกห่างจากกรุงทรอย ชาวเมืองทรอยต่างได้เห็นพากันดีใจ เห็นม้าไม้จำลองเข้าไปในตัวเมือง แล้วทำการเฉลิมฉลองชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อทหารและชาวเมืองทรอยต่างเมามายหลับไหลกันหมด ทหารกรีกที่ได้ซ่อนตัวก็ออกมาเปิดประตูเมืองให้กองทัพกรีกเข้ามาและยึดเมืองได้สำเร็จ จากนั้นก็เผาทำลายเมืองทรอยทิ้งทันที จนฮอลลีวูดนำเค้าโครงเรื่องไปสร้างเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังทำให้คนรู้จักเมืองทรอยไปทั่วโลก โดยปกติบริเวณลานด้านหน้ามีม้าไม้จำลองที่สามารถปีนขึ้นไปชมวิวได้ แต่เกิดผุพังตามกาลเวลา ซึ่งอยู่ระหว่างการบูรณะซ่อมแซม ทำให้เราต้องนั่งรถเข้าเมืองชานาคาเล่ไปอีก สามสิบ กิโลเมตร เรามาถึงกันแล้วนะครับ ม้าไม้จำลองแห่งเมืองทรอย หรือ Trojan Horse ซึ่งตั้งอยู่ริมทะเลบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ ม้าไม้จำลองนี้นะครับ สร้างจากไม้ซากเรือ ประกอบกันพร้อมผูกเชือกให้ดูสมจริง เสมือนแบบม้าไม้จริงเมื่อ สามพัน ปีก่อน เพื่อใช้ในการถ่ายภาพยนตร์เรื่องทรอย ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ดังมากๆเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน นำแสดงโดยดาราดังอย่างแบรด พิตต์ โดยเป็นภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดติดอันดับบ็อกซ์ออฟฟิศและได้รับรางวัลอย่างมากมาย ทำให้ชานาคาเล่และเมืองทรอยมีชื่อเสียงระดับโลก คืนนี้โรงแรมของเราอยู่แถบชานเมืองเลยนะครับ แต่ค่อนข้างเงียบสงบและเห็นวิวทะเล เราทานอาหารเย็นที่โรงแรมเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ซึ่งมีให้เลือกมากมายหลากหลายเลยนะครับ อิ่มกันแล้วเราเดินย่อยเข้าไปสำรวจในหมู่บ้านเล็กๆใกล้โรงแรมเรานะครับ ซึ่งผู้คนก็ยิ้มแย้มและน่ารัก
ตอนนี้นี่เป็นเวลาสามทุ่มของตุรกีเลยครับ แต่ว่า สามทุ่มนี่ยังสว่างเลยไม่มืดเลย
เราจบทริปตุรกี อี พี แรกด้วยแสงสุดท้ายของวัน ตอนเวลาเกือบจะสี่ทุ่ม ตอนต่อไปยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและสวยๆอีกเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบทริปการเดินทางของเรา ช่วยกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์ ช่วยดูโฆษณาให้จบ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ